สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปลาเลยพี่น้องเด้อ สิมาเฮ็ดก้อยปลาพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง มากินกันเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าบ่าวน้อยสิจังไดพี่น้อง พี่น้องแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง เอาออกให้มันละเอียดพี่น้องหมดเลยพี่น้องเด้อ ปลานี่พี่น้อง
ถ้าผู้ใดมักหนังก็ปะหนังไว้เด้อพี่น้องเด้อ ก้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่หอมใส่พี่น้อง เผ็ดเติบได้พี่น้องถึงแซ่บเด้อพี่น้อง ขาดบ่ได้คือมะนาวพี่น้อง ลองดูแซ่บบ่พี่น้อง แกงเด้อพี่น้องเด้อใส่ใบมะขามใส่พี่น้องพี่น้องแป้งนัว ลงลงไปพี่น้อง บ่ต้องใส่หยังหลายเด้อพี่น้องเด้อมันบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนพี่น้องมื้อนี้กับ มาพบบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้อง พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เฮ็ดตามที่บอกนั่นแหละพี่น้องก้อยปลาเด้อพี่น้องเด้อก้อยปลาดิบเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อพี่น้องแล้วก็ ผักสลัดพี่น้องเอามาแกล้มเด้อพี่น้องเด้อ ผักชีพี่น้องผักหอมหอมลาบผักหยังก็มีเด้อพี่น้องเด้อตามนี้มันอยู่ในนี้พี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้องฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ แกงปลาพี่น้อง แกงปลาส้มพี่น้องมาพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องฮ้อนๆพี่น้องข้าวเหนียว ข้าวใหม่เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆพี่น้อง มาพี่น้อง ลองกัน ชิมพี่น้องโอ้ มาพี่น้องคักๆพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้อง อืม คักพี่น้อง อืม โอ้แซ่บพี่น้องเลย ส้มๆพี่น้อง ใส่ใบมะขามใส่พี่น้องเด้อ หอมพี่น้อง แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดเผ็ดนะ อืม แซ่บดีพี่น้อง อร่อยพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง อืม โอ้พี่น้อง หวานดีพี่น้องแซ่บดีพี่น้อง นี่ อืม ตอนนี้แม่พี่น้อง ยังไม่ยังข้าวเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง มักแลหนังเลยพี่น้อง ดีเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้องโอ้ คักพี่น้อง แซ่บพี่น้อง อืม โอ้ คักหลายพี่น้อง โอ้ โอ้ คัก โอ้พี่น้องคักๆพี่น้อง เนาะ ส่วนท้องปลาพี่น้องเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อืม คักหลายพี่น้อง โอ้ แซ่บดีพี่น้องเอ้ย คักเนาะ โอ้ สุดยอดพี่น้อง พี่น้อง อืม กระดูกหลายพี่น้อง แซ่บพี่น้องแกงปลาส้มพี่น้อง อืม พี่น้อง ลองบาทพี่น้อง โอ้สุดยอด โอ้ คัก อืม อืม แซ่บดี อืม อืม คักหลายพี่น้อง อืม ปลา อืม กระดูกพี่น้อง อืม ครับ โอ้ ใส่ปลาพี่น้อง ส่วนที่อัน ส่วน ใส่มันพี่น้อง คักพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง สุดยอด อืม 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 ครับ โอ้ย อืม โอ้คักเนาะ อืม กระดูกหลายพี่น้อง คัก แซ่บ อืม โอ้ คัก เผ็ดๆพี่น้องแซ่บพี่น้อง อืม อืม แซ่บดีพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง อืม อืม โอ้ เอาไปเลยพี่น้องเด้อ แซ่บดีพี่น้อง หอมดี ครับ โอ้ยังตอนนี้เนี่ยพี่น้อง อืม โอ้น้อย คักหลายพี่น้อง <laughs> โอ้ คักพี่น้อง แซ่บดีพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใครเข้ามาก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้บ่าวน้อยก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ